อ่ะโอเคครับ เรายังอยู่กับเจ้า para sprunki หรือว่า parasite นั่นเองนะฮะ เนื่องจากเราเล่นมาเยอะแล้วแต่ว่าเจ้าคลิปก่อนท่านผู้ชม เราได้ทำการเจอนี่ครับ <laughs> mod ทั้งหมดในเจ้า para sprunki เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขให้หมดกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างตกหล่นนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเจ้าตัวลับด้วยนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าเราพลาดไป เพราะว่านี่ครับ <laughs> คือมันต้องแบบ login โถเราก็ว่าอยู่ทำไมตัวลับเราไม่มีเลย เราไม่ได้ login นั่นเอง <laughs> ขอย้ายแป๊บหนึ่งนะครับ login ก่อนอืมเรียบร้อยมา เราไปแก้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าภารกิจทั้งหมดเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีรูปดาวอยู่นะครับ ว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าเนื่องจากครั้งก่อนเนี่ยเราไม่ได้ login นะฮะท่านผู้ชมมันก็ไม่เออผมกดคลิกแล้วเนี่ยก็กดคลิกไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ได้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยภารกิจทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สามสิบสี่ ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆทำได้อยู่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยทำได้เพียงแค่ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าจะมีอันนี้ครับแต่คุณยังไม่สามารถทำได้วงเล็บ ก็คืออันไหนที่มีวงเล็บอันนี้นะครับ มันแปลว่ายังแบบว่ายังไม่สามารถรับได้หรือว่ายังไม่สามารถทำได้นะฮะ ซึ่งมีประมาณ สิบสี่ อัน เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะรออัปเดตครั้งหน้านะครับ น่าจะมีอัปเดตครั้งใหญ่แน่นอนอ่ะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตกก่อนดีกว่านะฮะ เนื่องจากเราเปลี่ยนเวอร์ชันบ้าง <laughs> เราจะเปลี่ยนเวอร์ชันบ้าง คือ mod มันเยอะเกินนะครับเวอร์ชันนี้ก็เลยทำยาวเลยนะฮะ อันแรกนะฮะที่เราจะต้องทำคือ welcome อันนี้ทำแล้วเนาะ ก็คือแค่เข้าไป อันที่สองก็คืออ่าไปโหมด dark นะครับ หรือว่าวางเจ้าศูนย์เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นเอง เจ้าหนึ่งศูนย์หนึ่งคือเจ้าตัวนี้ ฮะวันดีเจ้าศูนย์หนึ่ง <laughs> ไม่ได้เจอกันสักพักเดียวนะ อืมออกไปเลย แล้วก็กด reset เลย อืม ได้แล้วหรือเปล่า รูปดาว นี่ได้แล้ว อยู่นะครับ ไม่ควรจะทำแบบนั้น ขอโทษได้ไหม <laughs> ก็แค่วางเจ้าตัวปรสิตเอง อันต่อไปนะครับ ก็คือจะต้องวางเจ้าไซมอน และก็เจ้ามั่วเนี่ย อยู่ข้างๆกัน ซึ่งตรงกลางเนี่ยต้องวางเจ้าเกรนในโหมด dark นะฮะ โอเค อันนี้Easter egg ลับนะครับ ที่เจ้าเกรนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้อ่ะเจอกันอีกแล้วนะ เมื่อกี้ไม่น่ากด reset เลย <laughs> ลืมไปว่าต้องทำภารกิจนี้ก็คือวางเจ้าม่วงตัวนี้ เจ้าไซมอนตรงนี้และเจ้าเกย์จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ปกติเนี่ยเจ้าโหมด dark นะฮะ เจ้าเกรเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียชีวิตนะครับ ไม่ได้โดนอะไรแค่กลัวใช่ไหมแต่เมื่อเราวางเจ้าสองตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่างกันเจ้าเกย์ก็จะกลายเป็นโชว์ซินี่ครับ โอ้ <laughs> เจ้าเกรเป็นแบบนี้ ภารกิจสำเร็จครับ นี่คือ Easter egg ลับอันแรกนะฮะ นี่เรียบร้อย ไป อันที่สามกัน อันต่อไปก็คือเจ้าตัวเออดูดมานั่นเอง <laughs> เจ้ากิจการดูดม้า เราใช้โค้ดนี้นะครับอืมขอดูดม้าในโหมดมืดเลยละกันเนี่ย
This edible ain't shit.
อือหือ <laughs> ดูดม้าในแบบ ดูดทุกๆตัวแบบ อืมจะแบบมึนๆนะครับ นี่โอ้โหกระพริบ โอเค เล่นไปเรียบร้อยนะฮะ อันต่อไปนี่ไอ้นี่คือ void นะครับ ก็คือทุกอย่างเป็นพิกเซล อืมเพิ่งทำไปเลยนะฮะ ทุกอย่างเป็นพิกเซลเนี่ย มาเลยครับ <laughs> ใช้โค้ดเหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นพิกเซลแบบนี้ในโหมด dark ด้วยนะท่านผู้ชม โอ้อ้าวอ้าว อ้าวไม่เห็นเป็นพิกเซลเลย <laughs> แล้วดูเพลงท่านผู้ชม โอ้โห เพลงแบบแปลกมากเลย โหมด dark เราเปลี่ยนไปเยอะเลย อ่านอกจากจะเป็นวอยแล้วนะครับ เป็นพิกเซลแล้ว เรายัง I love disco ฉันชอบดิสโก้ ฉันชอบการเต้น อืม พิกเซลขนาดนี้ดิสโก้ โอเค พิกเซลก็เต้นได้นะครับ ไหนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม อือหือ โอ้อะไรเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งพังนะเกม เรายังใส่ได้อีกไหมโอ้โห เราใส่ไปสามโค้ดรวดเลยนะ น่าจะยังได้อยู่ อ่ะ ต่อไปก็คือ shuffle ก็คือสลับไอคอนเนี่ยสลับกันมั่วๆนะครับ นี่เลยไอคอนข้างล่างจะสลับกันมั่วนะครับ yes เสร็จแล้วครับ นี่มีเยอะเลยนะที่เราได้ และเราต้องใส่สักตัวหนึ่งเดี๋ยวคอยดูนะฮะ ถ้าผมใส่ปุ๊บ มันจะสลับกัน นี่ <laughs> มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ออกไปเลย และอันต่อไปนะครับคือ Stubborn Polos นั่นเองนะฮะ หรือว่าเจ้าตัวนูบเจ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ให้ใส่ <laughs> จะวิ่งหนี แกจะวิ่งหนีไปไหน ไหนลองดูสิ มาดูนะครับ เขาจะวิ่งหนีนะฮะ ขอขอขอเอ้ย หายไปแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า <laughs> หายไปแล้วครับเมื่อกี้ เฮ้ย กลับมาก่อน ไหนไหนให้ใส่ไหม ให้ใส่ไหม โอ้ โอ้ โอ้เรียกว่าอะไรมันสำเร็จมั่วตัวไปหมดแล้วนี่ <laughs> อะไรเนี่ย หายไปตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ ตัวอื่นยังใส่ได้ โอเค อ๋อ นี่หายไปอีกแล้ว <laughs> วิ่งหนีแล้วอะไรสำเร็จไปหมดเนี่ย ออกไปเลย นั่นแหละครับ คือเขาวิ่งหนีนะ แม้ว่าจะเป็นพิกเซลก็ตาม เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันต่อไปนะครับ คือโค้ดเจ้าตัวนี้ เราต้องรอ สิบหก นาทีนะครับ เพื่อจะสำเร็จ achievement นั่นเองนะฮะ อ่ะ เราเอาโค้ดนี้ไปใส่ ปัก นี่ครับ เจ้าตัวนี้จะมองหน้าเรานะครับ หนึ่งพัน วินาทีนะฮะท่านผู้ชม <laughs> และก็ถ้าสมมติเวลาเริ่มลดเนี่ย เหลือสักหกร้อยเนี่ย เขาจะเริ่มเปลี่ยนหน้านะครับ จนสุดท้ายนะฮะ เขาก็จะกลายเป็นด้าน dark นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอ สิบหก นาที ตกใจหมด <laughs> คือกฎของเขาก็คือห้ามเอาเมาส์ออกจาก cursor นี้นะครับ ดำๆตรงนี้คือเอาออกปุ๊บ เราจะแพ้เลยนะครับ อ่ะ โอเค สิบหก นาทีท่านผู้ชมไปหาอะไรกินก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเร่งเวลาให้ ไป one two three เลยเร่งไปเลยครับ อ่ะ เหลือ เจ็ดร้อย วินาทีนะครับ หายไป สองร้อย วิ หน้าเริ่มบึ้ง พี่เป็นอะไรอ่ะ หิวข้าวเหรอ <laughs> หรือว่า หรือว่าท้องผูก ไปหาหมอไหม เดี๋ยวเราพาไป อืมเหลือห้าร้อย สี่ร้อยวิแล้วครับหายไปไหนพี่ <laughs> กลับมาก่อนเร็วสองร้อยวินาทีแล้วครับเป็นไงไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งร้อยเก้าสิบวิ เริ่มมีอะไรซูมเข้าไปที่ไหนไม่รู้ท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยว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  โอ้มาแล้วครับเริ่มมีหน้าตาขอให้เจ้าตัวประหลาดเมื่อกี้ออกมาแบบด้าน dark น่ากลัวมาก โอ้ยทำไมมันอยู่อยู่ใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆไม่ อืมยิ่งอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งดูเหมือนหน้าเอเลี่ยนมากขึ้นครับ <laughs> แก โอ้ยเป็นเอเลี่ยนเหรอ ห้าวิสุดท้าย สี่สามสองหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าน่ากลัวมากโอ้โหสิบหกนาทีเลยนะเมื่อกี้โอเค โอ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร นี่เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาต restart นะครับ <laughs> เพราะผมกลัวครับ โอเคน่าจะหายไปแล้วนี่ตัวลับมาเพียบเลยครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับคลิปหน้าวันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บ challenge ก่อนอันต่อไปนะคือเราต้องทำเจ้าแก๊งหนอนนี่แก๊งหนอนซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างต้องมีเจ้าเลดดี้ มีโอแวกเอ่อแป๊บนึงเลดดี้โอแวกไซมอน แล้วก็เจ้าบรัดและก็อีกสามตัวสุดท้ายนะฮะก็คือเจ้าเอ่อวันด้าสกายแล้วก็เจ้าหนุ่มเทสดีนั่นเองนะครับเรียบร้อยภารกิจแก๊งหนอนเสร็จแล้ว <laughs> เออแปลกดีน่ารักดีครับอันต่อไปคือใช้โค้ดนี่ครับ Character Bio นะฮะโอเคเราใช้เลยชึบ มันก็จะมีปุ่มใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยเมื่อกี้มาแป๊บนึงนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมาแล้วนี่เป็นเขาเรียกว่าประวัติของแต่ละตัวนะครับแล้วก็มีด้าน dark ด้วยนะฮะน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมคิดว่าน่าสนใจไหม <laughs> คนไหนที่อยากให้ผมทำสรุปนะครับบอกกันมาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปแต่ละตัวกันอู้ ว้าว <laughs> ไอ้นี่น่ากลัวแฮะ โอ้อายุกี่ล้านปีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะต่อไปคือเจ้าบิ๊กทุกคนเนี่ยตัวใหญ่นั่นเองอืมเรียบร้อยอ่ะต่อไปคือ Give Me Back นะครับก็คือให้เรามาเล่นในโหมดนี้นั่นเองนะฮะจนกว่าจะจบโอเคไม่ยากครับเราเล่นไปแล้วนะครั้งก่อน โอ้รู้สึกว่ามีด่านใหม่เข้ามาครับคือด่านแบบนี้ อืมโอเคได้อยู่ easy โอ้ด่านอะไรเนี่ย ด่านกลมๆด่านม่วง มีด่านใหม่เข้ามาเพียบเลยครับ ปั๊บกระโดดไป โอ้โหยากมาก <laughs> แต่ละอัน ฮู้ ฮู้ ได้อยู่โอ้ <laughs> มัวไปหมดแล้ว ผมต้องหมดมันใกล้หมดเวลาแล้วท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วรีบไปรีบไปรีบไปโอ้โหมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาครับข้างบนหรือเปล่า นี่นี่ไปได้โอเคโอ้โหโอ้โหยากมากยากมากแต่ว่าเราก็เก่งจัด โอเค ฟุ๊บฟุ๊บอ๋อตกอ๋อเอาใหม่โอ้ my god <laughs> โอ้มันจะยากไปไหนนะเมื่อกี้อือฮึมาที่เดิมแล้วครับ โอเคได้ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอเคได้ได้ได้ปุ๊บ โอ้โหมันยากมากเลยนะ โอเค โอ้นี่อะไรอ่ะ โอเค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 เร็ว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 จบแล้วโอ้ <laughs> ชนะแล้วครับ Give me back ครับเอา back ผมกลับมาโอ้ยเล่นมานานมากนี่เจ้า back อยู่ไหนเจ้า back อยู่ไหน <laughs> เอา back ผมมาเลยนี่ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคลิปหน้า Give me back แกยากมากอันต่อไปคือ Fix Link the Light นะครับคลิปก่อนเนี่ยเราได้ทำการเล่นไปแล้วนะแต่ว่าเล่นใหม่นะครับเพราะว่าพลาดการ login นะครับอันนี้วิธีเล่นก็คือให้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเรากดคลิกกลาง ปุ๊บเราได้ครับเวลสองถึงเวลที่สิบเอ็ดนะฮะเราถึงจะต้องเออถึงเราจะชนะอ่าเนี่ยเริ่มยากแล้วมา โอ้ย โอเค <laughs> ได้แล้วครับสำหรับเจ้าไลออนนะอันนี้คือ jump scare นะครับท่านผู้ชมระวังตัวด้วยมาครับเราจะ jump scare ภายในสาม สอง หนึ่งคนไม่มีแต่ว่ามี jump scare แน่นอนมาแล้วมาแล้วแน่ <laughs> โดนแล้วครับ โอ้โห ไอ้ตายเถอะใครคิดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยบู้ jump scare เนี่ยอันต่อไปคือเจ้าแตงโมครับแล้วก็แตงโมร้อยตัวนะครับเหมือนเดิมครับ เคซี่เวทไอเคซี่วันโอเคแล้วก็ อันนี้ก็จะแตกออกมานะครับแหมแล้วก็ต้องแตกหนึ่งร้อยตัวนะฮะถึงจะสำเร็จนะครับเก้าสิบเจ็ดอันแล้วครับอีกอันเดียวอีกทีเดียวฟุ๊บแล้วก็แตกมา บอ บอเออเรียบร้อยครับ <laughs> แต่แตงโมน่ากลัวไปไหนเนี่ยเอาออกไปเลยเหลืออีกทั้งหมดแค่สามอันครับโอเคเริ่มไม่ยากเลยนะฮะอันต่อไปนะครับอันนี้เม็ดเดม What อันนี้ผมไม่รู้นะคืออะไร <laughs> อุ้ย อ๋อจำได้แล้วนะครับก็คือจะเสกเจ้าเอ่อเจวินเนี่ยมาเองนะครับไอหนุ่ม taste ดีหนุ่ม test ยานั่นเองนะครับ <laughs> เสกมาเองเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหตกใจหมดและอันสุดท้ายครับไม่ใช่สิเกือบสุดท้ายนะฮะ delete นะครับ เรียบร้อยนะฮะ delete ก็คือเอาเจ้าเจวินมาเนี่ยเขาจะ delete ทิ้ง <laughs> เนี่ยไอคอนหายไปเลยครับ What อันนี้ใครเนี่ยต้นไม้เหรอไม่ ต้นไม้ อืม ไม่นะนายเผลอก็ไปด้วยโอ้โหเจ้าแบ็คเมื่อกี้กูสายเล่นตั้งนานหายไปแล้ว <laughs> เจวินนี่แกเป็นใครเนี่ยและอันสุดท้ายนะฮะยากนิดหนึ่งนะครับก็คือต้องใช้โค้ดทั้งหมดนะฮะเรียงมาแล้วก็ได้สิ่งที่เรียกว่า absolute madness หรือว่าแปลว่าอะไรเนี่ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะครับไปเรามาเริ่มกันเลย
Is edible
ตอนแรกนี่เลยดูดม้า <laughs> กลายเป็นพิกเซลเออฉันชอบการเต้น I love disco นี่พิกเซลเต้นแล้วก็ไอคอนสลับเดี๋ยวรอสลับใส่เจ้านูที่ชอบหนีอืมใส่ลงไปให้หมดใส่ตัวใหญ่อืม <laughs> ตัวเริ่มใหญ่แล้วก็ใส่เจ้าตัวที่เรียกได้ว่าเมื่อกี้นะครับที่เป็นเจ้าปีศาจแตงโมแล้วก็ใส่เจ้าแตงโมไปตัวหนึ่งก็นี่แต่ก็แตกมาซะต้องเขาบอกว่าต้องให้นี้แตกมาด้วยนี่ โอ้ <laughs> นี่มันตัวอะไรเนี่ยตัวอันเออกับสุดท้ายนะครับคือเมเดมนะครับก็คือจะเสกเจ้าเจวินออกมาอัตโนมัตินะครับและก็อันสุดท้ายคือ delete นะครับคือเจ้าเจวินที่โดนเสกออกมาอัตโนมัติเนี่ยจะลบไอคอนทั้งหมดนี่มาแล้วแล้วลบโอ้ <laughs> ลบทิ้งเออเสกออกมาหมุนสลับไอคอนลบทิ้งนี่หมุนเคซี่ปีศาจก็วิ่งไปวิ่งมาโอ้นี่มันโอ้โหนี่คือสุดๆเลยนะท่านผู้ชม <laughs> นี่มันตัวอะไรต้องตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทุกอย่างก็โดนลบไปเรื่อยๆแล้วก็โปรไฟล์ก็จะโดนลบทิ้งโอ้โห เกมโอ้ Easter egg อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับขอเช็คก่อนอ๋อได้เรียบร้อยยี่สิบทับสามสิบสอง สามสิบสี่นะฮะเย้ทั้งหมดนี้นะครับอันสุดท้าย Absolute นะครับ Madness หรือว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ไปครบแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ประมาณนี้ฮะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ